ในคืนที่เงียบสงัด ปลายเดือนธันวาคม อากาศเย็นเฉียบ ลมพัดกระโชกแรงในหมู่บ้านชนบทที่ห่างไกล จากความเจริญชาวบ้านเล่าขานถึงเรื่องราวของรถผีสิงที่ปรากฏตัวบนถนนเส้นหนึ่ง ถนนสายนี้ถูกทิ้งร้าง และมีป่าเขาล้อมรอบ มันเป็นทางผ่านไปสู่เมือง แต่ชาวบ้านต่างบอกว่าหากไม่มีความจำเป็นจริงๆไม่ควรผ่านเส้นทางนี้หลังเที่ยงคืน เพราะมีคนเคยเห็นรถสีดำคล้ายรถเก่าปรากฏตัวและหายไปอย่างลึกลับ โต้งหนุ่มช่างซ่อมรถในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เชื่อเรื่องเล่าของชาวบ้าน เขามองว่าเป็นเพียงเรื่องไร้สาระที่เล่าขานเพื่อขู่เด็กๆให้กลัว จนกระทั่งคืนหนึ่ง โต้งต้องไปซ่อมรถให้กับลูกค้าต่างถิ่นที่เกิดเสียบนถนนสายนี้ รถของเขาเต็มไปด้วยอุปกรณ์ซ่อมแซมพร้อมทุกอย่าง เขาขับผ่านเข้าทางที่ทุกคนกลัวด้วยความมั่นใจ และคิดว่าวันนี้คงเป็นวันธรรมดาเช่นเคย เมื่อเขามาถึงจุดที่ลูกค้าระบุไว้ บรรยากาศเริ่มน่ากลัวมากขึ้น พื้นที่รอบข้างเป็นป่าที่เงียบสงบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ชัดเจนนอ โต้งเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็ยังพยายามปัดความรู้สึกนั้นออกไป เขามองหารถที่ลูกค้าโทรแจ้งไว้ และในที่สุดก็พบรถเก่าสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ข้างถนน ไฟหน้ารถยังคงส่องสว่างจ้า โต้งขยับรถเข้ามาใกล้พร้อมกับเปิดไฟฉาย เพื่อจะเข้าไปตรวจสอบ เฮ้ย มีใครอยู่ไหมครับ โต้งตะโกนเสียงดัง แต่ไม่มีใครตอบ เขาคิดว่าลูกค้าคงจะลงไปหาความช่วยเหลือ หรืออาจจะหลบไปข้างทาง เขาจึงเดินเข้าไปใกล้และส่องไฟฉายไปยังรถคันนั้น เมื่อเขาเปิดฝากระโปรงรถเพื่อเช็คเครื่องยนต์ สายตาของเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสงสัย โลหะที่เครื่องยนต์มีรอยขูดขีดและมีสนิมสีแดงเหมือนเลือด โต้งรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ยังคงทำงานต่อ เขาเริ่มเปิดประตูรถเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบภายใน ทันทีที่เปิดประตูออกมากลิ่นเหม็นอับ และกลิ่นเหมือนเลือดที่ค้างคามานานพุ่งเข้ามาปะทะหน้า โต้งชะงักไปเล็กน้อย แต่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นจากซากสัตว์ที่ติดอยู่ในเครื่องยนต์ เมื่อเขาก้มตัวเข้าไปในรถและส่องไฟไปที่เบาะหลัง เขาเห็นเงาของใครบางคนนั่งอยู่ เงาคนนั้นดูไม่ชัดเจน โต้งตะโกนเรียกอีกครั้ง คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่มีเสียงตอบรับ โต้งเริ่มรู้สึกเย็นเชียบลงไปถึงกระดูก เขาค่อยๆก้าวถอยหลังออกจากรถ แต่ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็ดับลงอย่างรวดเร็ว และรถเริ่มสั่นอย่างรุนแรงเหมือนมีคนอยู่ข้างในพยายามจะออกมา โต้งตกใจจนสั่นไปหมด เขาวิ่งกลับไปที่รถของเขา และพยายามสตาร์ทรถเพื่อจะหนีแต่รถของเขากลับไม่ติด เขาหันกลับไปมองรถสีดำอีกครั้ง และคราวนี้เขาเห็นเงาแปรลบของผู้ชายคนหนึ่งในชุดขาวเดินออกมาจากป่า และเดินตรงมายังรถสีดำ ชายคนนั้นมีหน้าซีดเซียว ใบหน้าดูไม่เป็นธรรมชาติ โต้งเริ่มใจสั่นอย่างหนัก แต่ก็ยังพยายามรวบรวมสติ ชายชุดขาวคนนั้นเปิดประตูรถสีดำแล้วก้าวขึ้นไปนั่ง ทันใดนั้น รถก็สตาร์ทเอง และไฟหน้าก็กลับมาส่องสว่างอีกครั้ง โต้งไม่รอช้า เขาวิ่งออกห่างจากรถคันนั้น และพยายามโทรหาคนอื่น แต่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เขาหลบอยู่หลังต้นไม้ และมองออกไปยังถนน รถสีดำขับออกไปพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้อง โต้งหายใจเร็วและตัวสั่น เมื่อเห็นว่ารถคันนั้นแล่นมาหาเขา ทันใดนั้น รถก็หยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา ประตูรถค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นใบหน้าของชายในชุดขาวที่มองตรงมาที่โต้งด้วยสายตาว่างเปล่า และไร้ความรู้สึก โต้งพยายามวิ่งหนี แต่รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆจับที่ขาของเขาไว้ เขามองลงไปเห็นมือที่ไม่ใช่มือของคนปกติ มือที่เต็มไปด้วยแผลและคราบเลือดเก่า โต้งพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกดึงเข้าไปใกล้รถสีดำ เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้ามาในโลกที่เต็มไปด้วยความมืด รถสีดำค่อยๆกลืนร่างของเขาเข้าไป โต้งพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับหายไปในความเงียบ และนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ หลังจากคืนนั้น โต้งก็หายตัวไป ไม่มีใครพบร่องรอยของเขาอีกเลย รถสีดำที่เขาเจอก็ไม่เคยปรากฏบนถนนเส้นนั้นอีก อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านยังคงเชื่อว่า รถผีสิงคันนั้นยังคงวิ่งวงเวียนบนถนนร้างในคืนที่อากาศหนาวเย็น และรอเหยื่อรายต่อไปที่จะมาพบ เจอสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งนั้น หลังจากคืนนั้นที่โต้งหายตัวไป ข่าวลือเกี่ยวกับการหายสาบสูญของเขาแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และเลี่ยงการผ่านถนนเส้นนั้นโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะในยามกลางคืน เรื่องราวของรถผีสิงที่ฆ่าชีวิตโต้งกลายเป็นตำนานที่เล่าขานในวงกว้าง ทุกครั้งที่มีลมหนาวพัดผ่านและเสียงลมกระทบใบไม้ ชาวบ้านจะปิดประตูหน้าต่าง และอธิษฐานให้วิญญาณของโต้งสงบสุข วันหนึ่งน้อย หลานชายของโต้งเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ เขาได้ยินเรื่องราวการหายตัวไปของลุงแต่ไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่ชาวบ้านเล่า น้อยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ เขาเชื่อว่าลุงของเขาคงหลงทางหรือประสบอุบัติเหตุธรรมดา เขาจึงตัดสินใจค้นหาความจริงด้วยตัวเอง น้อยเตรียมไฟฉายและกล้องถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บหลักฐาน และในคืนหนึ่ง เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนร้างที่โต้งหายไป เมื่อเข้าไปถึงจุดที่โต้งเคยพบรถสีดำ น้อยก็เริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แปลกประหลาด ลมพัดแรงกว่าปกติ และเสียงใบไม้กรอบแกรบดังขึ้นรอบตัวเขา น้อยเริ่มถ่ายวิดีโอพร้อมมาพูดคุยกับกล้องว่า คืนนี้ ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีผี ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ลึกๆในใจ เขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทันใดนั้น ไฟฉายของน้อยดับลง เขาพยายามเคาะมันเพื่อให้กลับมาสว่าง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถนนตรงหน้ามืดสนิท และเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่ดังมาจากที่ไกลๆ น้อยส่องกล้องถ่ายวิดีโอไปยังต้นเสียง และนั่นคือตอนที่เขาเห็นไฟหน้ารถที่ส่องสว่างค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด มันเป็นรถสีดำคันเก่าที่ชาวบ้านเคยเล่า น้อยพยายามเปิดไฟฉายอีกครั้ง แต่ไฟยังคงไม่ติด เขาเริ่มถอยหลังและหันหลังวิ่ง แต่รู้สึกว่ามีแรงดึงบางอย่างรั้งเขาไว้ เขามองกลับไปยังถนน และเห็นประตูรถเปิดออก เงาดำของชายในชุดขาวค่อยๆก้าวออกมาจากรถ ชายคนนั้นยิ้มอย่างเย็นชา และเสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นในความมืด น้อยพยายามดิ้นรนสุดกำลัง เขาสูดหายใจลึก และตะโกนออกมาลุงโต้ง ลุงอยู่ไหน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงหัวเราะของชายคนนั้นที่ยิ่งดังขึ้น น้อยถูกดึงเข้าไปใกล้รถสีดำเรื่อยๆ เขามองเห็นดวงตาแดงก่ำของชายคนนั้นที่จ้องเขาด้วยความโกรธเกรี้ยวและหิวโหย ในนาทีนั้น น้อยควักเครื่องเครื่องที่แม่เขาให้ติดตัวมาออกจากกระเป๋า และท่องบทสวดด้วยความหวัง เมื่อชายในชุดขาวเห็นพระเครื่อง เขากรีดร้องเสียงดังราวกับสัตว์ป่าและถอยหลัง น้อยรีบวิ่งสุดชีวิต เขาสามารถหลุดพ้นจากแรงดึงและหนีไปได้ ในขณะที่รถสีดำค่อยๆจมหายไปในความมืดอีกครั้ง พร้อมกับเสียงร้องแหลมสูงที่ก้องไปทั่วป่า น้อยหนีออกมาได้สำเร็จและกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังหลายคนต่างเชื่อว่า เขาได้เจอกับวิญญาณที่สิงอยู่ในรถคันนั้นจริงๆ น้อยเองก็ยอมรับว่าแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับ แต่คืนที่เขาพบเจอทำให้เขาเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล หมู่บ้านจึงตั้งกฎขึ้นมาว่า จะไม่มีใครเดินทางผ่านถนนเส้นนั้นในยามวิกาลอีก ทุกคนเชื่อว่ารถผีสิงยังคงวงเวียนอยู่ในป่าลึก คอยตามหาวิญญาณหรือเหยื่อรายใหม่ที่หลงผ่านไป และหากใครได้ยินเสียงเครื่องยนต์ หรือเห็นไฟหน้าสีดำส่องสว่างในยามค่ำคืน ก็จงรีบหนี และภาวนาให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ